โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SᴛᴀʀAsᴛʀᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ วิ่ง โอเค อันนี้เดี๋ยวพลังงานคลิปนี้นะคะ จะเป็นของชาวธาตุไฟ ได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ ดาวศุกร์ เมษสิงห์ธนู อันนี้ไข่จะทำต่อให้จากคลิปที่ลงไปที่เป็นของดินกับลมที่ลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันนี้เหลือเป็นไฟแล้วเดี๋ยวต่อไปก็เป็นน้ำ ทีนี้ตรงนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานเพราะว่าอันนี้เปิดไว้ให้แล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกัน เพราะว่าจริงๆแล้วไพ่ไพ่รักอ่ะมันมีไพ่ที่แบบขึ้นมาสวยด้วยนะคะ วันนี้แบบมาเป็นแบบแนวนี้เลยก็ไม่รู้อะไรดลใจ เพราะว่าแบบใส่เสื้ออันนี้ก็เลยทำผมเป็นแบบนี้ <laughs> โอเคนะคะ ทีนี้มาดูกันไพ่มีมีเป็นไพ่นี้ engagement มันคือลักษณะของความรักที่เขาเรียกว่าถ้าตรงนี้ถ้าไฟมีคู่ที่ดีอยู่แล้ว มันคือคู่ชีวิตหรือว่าคู่ที่คุณแบบว่าสามารถมั่นคงกันไปถึงขั้นที่แบบว่ามีโมเมนต์ที่พัฒนาไปได้อีกยาวไกลหรือเป็นคู่ชีวิตได้สำหรับคนที่แบบคบกันจริงจังหรือบางคนที่เป็นคู่ชีวิตกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ไฟไฟตรงนี้บางท่านมีความรักที่ดี พลังงานที่ดีแฝงอยู่ตรงนี้ แล้วก็สำหรับคนโสดอะบอกเลยว่ามันจะมีพลังงานของการที่ ถ้าใครที่ถึงเกณฑ์คุณจะมีพลังงานของการที่มีรักที่เป็นลักษณะของคู่ที่พัฒนาหรือมีคอมมิชเมนต์มองไปด้วยกันได้ที่จะเข้ามาได้ เพราะตรงเนี้ยมันมีต้องบอกเลยว่ามีธาตุไฟตรงเนี้ยจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้ ใครต้องบอกก่อนว่าทุกคลิปไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ Energy เป็นภาพรวมของหลายๆคนมากๆนะคะ ถ้าตรงจะต้องดูเจาะส่วนตัว แล้วก็สามารถทักมาสอบถามดูส่วนตัวได้ อันนี้ Romantic Feelings มันจะเป็นพลังงานของการที่ใครบางคนมีความรู้สึกโรแมนติกอยู่อยู่ในหัวใจ บางคนตรงนี้อาจจะแบบโรแมนติกกับแฟนของเราเนี่ยแหละ หรือบางคนอาจจะเป็นการโรแมนติกที่แบบว่าชอบใครหรือรอคอยอะไรบางอย่างที่เป็นความรักความสัมพันธ์กับใครบางคน ทีนี้ตรงนี้มีไพ่นี้ past life relationship past life relationship คือตรงเนี้ยมีไพ่ไพ่คลิปนี้ของธาตุไฟที่เป็นไพ่ความรักสวยมากเลย engagement romantic feelings แล้วก็มี past life relationship บางคนเกี่ยวข้องกับรักจากอดีต หรือเป็นรักที่แบบว่าคุณคบกัน แล้วคุณลึกซึ้งกันเพราะว่าคุณมีความที่เกี่ยวข้องจากอดีตชาติ มันเลยทำให้คุณเป็นคู่กันที่กลับมาแล้วแบบว่าเหมือนแบบเคยเจอกันมาก่อนนะ จากอดีตกาลแล้วก็กลับมาแล้วมีความเกี่ยวข้องกัน แล้วมันก็เลยเป็นคู่กันที่แบบว่าเหมือนเหมือนเอาง่ายๆว่าหลายๆคู่ที่ที่เป็นคู่ชีวิตหรือว่าคู่ที่เกี่ยวข้องกันในชาตินี้ มีหลายๆคู่หลายๆคนที่มีความเกี่ยวข้องจากการที่คุณเคยเป็นอดีตกันมาก่อนจากอดีตชาตินะคะบางคนอาจจะมีความเกี่ยวข้องแบบนี้ที่เป็นอดีตของกันและกันอยู่ตรงนี้นะคะ แฝงอยู่ ทีนี้พลังงานของไพ่กองเนี้ยสวยมาก นอกจากจะได้ engagement romantic feelings past life relationship ไปแล้ว ก็ยังมีพลังงานของ true love ด้วย ตรงนี้สำหรับไฟหลาย ๆ ท่าน จะพูดว่าหลาย ๆ ท่าน เพราะว่าไฟหลาย ๆ ท่านจะได้รับพลังงานแบบนี้ไปด้วย คือตรงนี้ใครที่มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว ตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของ true love ที่เป็น past life ที่เป็น engagement ที่เป็นคู่ที่มี commitment หรือมีลักษณะของการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นคู่ที่ดี แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครโสดมีโอกาสที่จะเจอความรักที่เป็นลักษณะแบบนี้ที่ใครบอกเข้ามาได้ในชีวิตนะคะ บางทีมันอาจจะแบบว่าเออหลังจากโควิดหรือหลังจากที่เหมือนสถานการณ์ของโควิดที่มันแบบดีขึ้น หลังจากเนี้ยชะตาชีวิตของหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆ เพราะมันเป็นเหมือนช่วงจังหวะที่เป็น major change ใหญ่ๆในการเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอื่นๆด้วยในด้านอื่นๆของชีวิต และรวมถึงเรื่องของความรักด้วยที่หลายๆคนเนี่ยถ้าถึงเกณฑ์อาจจะได้เจอแบบเจอคู่ไปเลย หลังจากเนี้ยเจอคู่แบบคู่แท้ไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ เพราะนี่มีทั้ง engagement แล้วก็ true love ด้วยนะธาตุไฟพลังงานสวยจังเลยความรักทีนี้มาดูไพ่นะคะที่เป็นไพ่ ไพ่ที่เป็นพลังงานของ ภาพภาพรวมนะคะไพ่ภาพรวมมีไพ่ตรงนี้ และไพ่ตรงนี้คือมีไพ่ดาบเยอะมากอะหมายถึงดาบในที่นี้คืออะไรรู้ไหม มีทั้ง คิงถือดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็อัศวินถือดาบ ธาตุไฟตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นธาตุลม ได้แก่คนที่เกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุน กุม ตุล นะคะธาตุไฟตรงนี้ต้องมีบางท่านหรือหลาย ๆ ท่านตรงนี้เกี่ยวข้องกับธาตุลมได้ เพราะไพ่ธาตุลมขึ้นไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กธาตุลม วัยไล่กันธาตุลมที่ห่างกันไม่มาก สาม ปี ห้า ปี หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี อะไรแบบนี้ได้ แล้วก็บางคนที่ต่างกันมากเกิน หก ปี สิบ ปี เจ็ด ปี สิบห้า ปี อะไรแบบนี้ธาตุลมได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับธาตุไฟตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าใครโสด มันจะมีใครที่เข้ามาอย่างรวดเร็วหลังจากนี้ด้วย มันจะมีใครที่เข้ามาหลังจากนี้ด้วย มันมีไพ่บางอย่างที่เป็น meaning แฝงอยู่เพราะอะไร มันมีไพ่ที่มันมี meaning ค่ะ ความหมายที่เป็นบวกมากๆเลย อยู่ในไพ่ที่เป็นพลังงานของ Angel Answer Angel Answer คือเป็นพลังงานที่แบบว่าเป็นคำตอบจากนางฟ้า เป็นคำตอบจากพลังงานที่เป็นพลังงานบวกหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้น มันคืออะไรบางอย่างที่ไข่จะบอกว่าถ้าถ้าไข่พูดหรือเป็นพลังงานบวกขอให้รับไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาโดยที่แบบว่าต้องการสื่ออะไรบางอย่างให้ทุกคนที่ทุกคนที่ได้ดูคลิปไม่ว่าคุณจะเป็นธาตุเกิดราศีลัคนาหรืออะไรก็ตามแต่ หรือคุณเป็นชาวสองที่สองคนตรงข้ามของคุณที่เกิด ราศีเหล่านี้ เกิดในธาตุเหล่านี้คุณสามารถรับพลังงานบวกแบบนี้ไปได้ ตรงนี้บอกเลยว่าธาตุไฟมีความเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลมแน่นอนก็คือเนี่ย ลมมาเต็มเลยอะ ลมมาเต็มเลยนะคะ อืม แล้วบางคนตรงนี้จะบอกว่าถ้ามันมีประเด็นในความรักหรือธาตุไฟมีประเด็นในความรักอะบางครั้งอะมันมีลักษณะของการที่บางคนมีการลักษณะเหมือนคล้ายๆว่าถ้าเป็นลักษณะของความรู้สึก มีการบล็อกในความรู้สึกกับบางคน หรือบางคนถ้ามีประเด็นไปไปลักษณะที่ว่าเหมือนมีความห่างหรือมีประเด็น issue หนัก อาจจะแบบมีการบล็อกทางโซเชียลได้สำหรับบางท่าน แล้วบางคนตรงนี้มีพลังงานของการที่แบบว่ามีความส่องไพ่เด็กถือดาบเนี่ยมันเป็นพลังงานของความที่แบบมีการส่องกันทางแบบว่าส่องกันทางเหมือนแบบอยากจะส่องกันทางโซเชียลก็ได้ ถึงแม้จะมีการบล็อกแต่มันมีการวิธีการส่องได้ ใครก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่อันนี้คือใครจะบอกว่าเคยเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ เกิดขึ้นกับสถานการณ์ของคนรักปัจจุบันของไข่เนี่ยแหละ แต่มันเป็นอดีตที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะกลับมาลงตัวแบบเนี้ย อันนี้ ยกตัวอย่างให้ฟังเล็กๆนะคะ <laughs> คือ อันนี้พลังงานแบบนี้ได้ ที่มีใครที่แบบว่าบางครั้งคนบางคนที่เราไม่ได้ติดต่อ บางทีเขาอาจจะส่องเราก็ได้ค่ะ แต่มันไม่ได้ติดต่อไง เราก็เลยไม่รู้นะคะ แต่หลังจากนั้นคือเราอาจจะได้รู้อะไรมากมายหลังจากนี้ก็ได้ ทีนี้ตรงนี้ค่ะมันมีพลังงานแบบนี้ด้วยที่เป็น เด็กถือไม้เท้ากับอัศวินถือไม้เท้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ธาตุไฟบางท่าน อาจจะมีใครเข้ามาที่แบบว่าบางคนเข้ามาแบบรวดเร็วก็ได้ หรือเข้ามาแบบชัดเจนก็ได้ หรือบางคนจะแบบเข้ามาแบบที่ว่าเหมือนแบบ คือไม้เท้ากับกับดาบมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเป็น meaning การเข้ามาแบบที่รวดเร็ว คือถ้าเป็นไพ่เหรียญน่ะ มันจะช้า ไพ่เหรียญจะช้า แต่แต่ถ้าเป็นดาบกับไม้เท้าเนี่ย โดยเฉพาะดาบอ่ะ มันจะเร็ว เร็วกว่า ระยะมันจะเร็วกว่านะคะ ทีตรงนี้มันมีไพ่ของการที่เป็นลักษณะของ messenger ติดต่อสื่อสารด้วยอยู่ตรงนี้ ไพ่เด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่ของการติดต่อสื่อสารด้วย แล้วก็ไพ่ของอะไรบางที่เข้ามาแบบมีมีความรู้สึกที่ว่ามีโรแมนติก มีลักษณะของเอ่อ feeling emotion ต่างๆ มี passion อะไรแบบนี้ด้วย ตรงนี้นะคะ มีไพ่คนเยอะมากเลยในคลิปนี้ของไฟ ในคลิปในช่วงพฤษภาของไฟ ตรงเนี้ยถ้าโสดอาจจะมีใครเข้ามานะ อืม เพราะว่ามีไพ่คนเยอะมากนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่เด็กถือเหรียญด้วย บางคนอาจจะเป็นแบบว่า ตรงเนี้ยธาตุไฟตรงเนี้ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนที่วัยต่างกันก็ได้ ที่แบบว่าเป็นลักษณะของดิน แล้วก็ลม แล้วก็ไฟ นะคะ ดินได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เอ่อการผสมมังกร ส่วนดาบก็คือเมถุนตุลกุม ส่วนไฟเอ่อไม้เท้าก็คือไฟที่เป็นเมษสิงห์ธนู ตรงนี้นะคะเจ็ดเหรียญมันมีการเหมือนมองอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคู่กันเนี่ยที่แบบว่าเออเออเหมือนคล้ายๆเป็น feel ที่แบบ คู่ที่กำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ มันคือการมองและประเมินสถานการณ์ สถานการณ์ในเรื่องภาพรวมของประเทศหรือภาพรวมหลายๆอย่าง หรือเป็นสถานการณ์ของความรักของเราทั้งคู่ที่แบบเราจะแบบมองไปในข้างหน้าอย่างไร เราจะแบบทำอย่างไรต่อไปหลังจากเหตุการณ์ต่างๆนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันมีไพ่ที่เป็นพลังงานแบบนี้สามถ้วย สามถ้วยนี่เป็นคือสามถ้วยถ้าเป็นไพ่ meaning เอาแบบเอา meaning ที่ดีอ่ะมันคืองานมงคลหรือความรักความสุขที่รออยู่ในเรื่องของความรัก แล้วคุณมีไพ่ engagement มีไพ่ true love เพราะฉะนั้นมันเป็นความรู้สึก ที่เป็นลักษณะของการเฉลิมฉลอง หรือว่าความรู้สึก feeling อะไรบางอย่างที่บางคนหลังจากนี้จะได้พบปะเจอเจอใครที่รอคอยหรือว่าแบบเขาเรียกว่าเหมือนแบบได้ได้ได้มีช่วงเวลา moment ที่ดีร่วมกันหลังจากนี้ ทีนี้มันมีไพ่แบบนี้แฝงมาสิบดาบสิบดาบมันคือการที่ ไฟบางท่านธาตุไฟบางท่านอาจจะมีลักษณะของความรักในอดีต หรือมีประเด็นหรือมีปัญหา หรือมีอุปสรรคอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมา หรือรวมถึงบางท่านอาจจะมีลักษณะของ energy แบบนี้แฝงอยู่ที่เป็นปัญหาอุปสรรค อะไรก็ตามแต่ขอให้มันผ่านไป เพราะมันมีสิ่งที่ดีรออยู่แล้วใครจะบอกว่าเพราะอะไรมันมีไพ่ meaning แบบนั้นนะคะ ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ของราศีสิงห์ด้วยนี่คือตัวแทนตัวเองนะคะ คุณมีไพ่ตัวแทนตัวแทนธาตุตัวเองด้วยเมษสิงห์ธนูขอให้ strong หนักแน่นในความรักมากๆนะคะ ทีนี้ไพ่ในกองไพ่มีหกไม้เท้าด้วย เป็นชัยชนะ เป็นความสำเร็จที่รออยู่ในเรื่องของความรักนะคะ อะไรก็ตามแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออทำไมไฟแบบมีอุปสรรคในความรัก เมื่อไหร่ฉันจะสำเร็จสมหวังในความรัก ความรักคือขอให้รู้ว่าคุณมีรักที่ดี True Love Engagement มีรักที่ดีรออยู่แต่อะไรก็ตาม มันจะต้องผ่านในช่วงเวลาที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าทดสอบเราทำให้เรา strong หนักแน่น เพราะมีไพ่ strength คือ strong strong มากๆ แล้วก็ไพ่แบบนี้มันเป็นไพ่ infinity บางครั้งมันเป็นลักษณะของ past life อยู่ตรงนี้แฝงอยู่ใน energy ของไพ่ที่เป็นไพ่ไพ่นี้กับไพ่ที่เป็นไพ่นางฟ้า infinity ตรงนี้ คือความรักที่แบบว่ามันเป็นลักษณะอะไรแบบที่เป็นคู่กัน แฝงอยู่ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะ มาเปิดไพ่เพิ่มเติมตรงนี้ เอาคำเพิ่มเติมมีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วย แล้วก็สี่ถ้วย ตรงนี้มันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่มันมีความ เรียกว่าธาตุไฟตรงนี้หลาย ๆ ท่านมีความคิดถึง มีความรู้สึกโหยหาหรือความคิดถึงพลังงานของคนรัก บางคนอาจจะมีความรู้สึกอะไรอย่างที่เป็นลักษณะของการที่แบบมีความรู้สึกบางอย่างที่ นึกถึงหรือคิดถึงหรืออะไรก็ตามแต่ที่มีกับรักเก่า หรืออะไรบางอย่างที่เป็นอดีต หรือเป็นพลังงานของการที่แบบถ้าคุณเป็นคู่กันก็คือมันมีพลังงานของความคิดถึงและมีความรักให้อยู่ตรงนี้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาบางอย่างบางช่วงที่แบบมีการ มีความรู้สึกโหยหาหรือขาดแคลนบ้างในบางช่วงนะคะ ตรงนี้แล้วก็ สำหรับตรงนี้มีเจ็ดถ้วย บางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบเหมือนแบบรู้สึกว่ามี option อะไรบางอย่างเข้ามาในเรื่องของความรักได้ เพราะว่าไพ่คนในรอบนี้ของธาตุไฟขึ้นเยอะมากๆ King Knight เบิ้ลสองใบ เพจเบิ้ลสามใบ นะคะ อืม เป็น option เป็นตัวเลือกเป็นอะไรแบบนี้ ทีนี้ไพ่ที่เป็นพลังงานของ เอ่อไพ่ที่เป็น Angel Answer อย่างที่ใครบอกที่ใครบอกทั้งหมดมันจะมี meaning keyword บางอย่างที่มันลิงก์กันเพราะอะไรก็ตามแต่สำหรับคู่รักที่ดีอยู่แล้วอ่ะคุณมีพลังงานที่สวยงามอยู่แล้วตามที่ไพ่สวยๆขึ้น แต่ถ้าไพ่ที่มันเป็นพลังงานบางอย่างที่เป็นไพ่เตือนไพ่ที่เป็นพลังงานของอะไรบางที่เป็นพลังงาน energy ที่ค่อนข้างจะแบบ negative แฝงหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องผ่านไปหรือบางคนธาตุไฟจะต้อง strong เพราะว่ามันมีไพ่แบบนี้ขึ้นมา There is something better คืออะไรก็ตามแต่มันมีสิ่งที่ดีรออยู่ในเรื่องของความรัก เชื่อไว้เสมอ มันมีสิ่งที่ดีรออยู่ในเรื่องของความรักนะคะธาตุไฟ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่ที่ดีอยู่แล้ว มันก็จะมีเรื่องราวดีๆของพวกคุณที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ถ้าใครที่โสดหรือใครที่มีประเด็นหรือใครที่รอคอยอะไรก็ตามแต่ มันจะมีสิ่งที่ดีหลังจากนี้เสมอ มันไม่มีทางที่เราจะเจอลักษณะแบบที่ว่าอย่างบางคนธาตุไฟ ถ้ามีลักษณะของแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่เราจะเจอสิบดาบนี้ตลอดไปนะคะ ขอให้แบบว่าอย่ารับพลังงานเหล่านี้ ถ้ามันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็นพลังงานแบบนี้ หรือเราเจอมา หรือเราเจออยู่เลยตามแต่ มันไม่ได้อยู่กับฉันชั่วเอ่อมันไม่ได้อยู่กับฉันตลอดไป มันแค่ชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปอะไรแบบนี้ ทีนี้ไพ่ของคุณมีไพ่ใด something better แล้วไพ่ตรงนี้ก็ยังมีไพ่แบบนี้ด้วยค่ะ remain positive เห็นไหม มันคือการเพิ่มอะไรบวกๆ แล้วไพ่แบบนี้คือการที่มันมีอะไรบวกๆดีๆรออยู่นะนะคะ ขอให้รู้ไว้ ทีนี้ไพ่พลังงานที่เป็นไพ่เอ่อ lover นะคะ ไพ่ lover มาบอกว่าไพ่ของคุณมีไพ่ใบนี้นะคะ ใบนี้ มาบอกว่า Emotions are a natural and necessary part of life, but they can also distort your perception and cloud your vision. In order to see things clearly, you must let go of resentment. คืออะไรก็ตามแต่เนี่ยไพ่มาบอกเลยว่าทุกอย่างอะในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันเป็นอะไรก็ตามที่บางทีทุกคนมี emotion ทุกคนมีความรู้สึกมี feeling ต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลงเลยก็ตามแต่ แต่ว่าบางครั้งเรื่องราวแบบนี้มันจะทำให้ vision หรือมุมมอง perception การรับรู้มุมมองความรู้สึกหรือว่าการที่เหมือนคล้ายๆว่าการที่เราจะแบบว่าเหมือนคล้ายๆว่าทำให้ถ้าคนเรามีพลังงานบางอย่างที่เจออะไร dark ๆมาเยอะๆอะเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีอะน้อยเพราะเราเจออะไร dark ๆมาเยอะๆแต่ทีนี้คือบางครั้งอย่างที่บอกคือความรู้สึกหรือเรื่องราวบางอย่างที่เป็นเรื่องราวของความรู้สึกต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นดีร้ายเลยก็ตามบางครั้งอะเรื่องราวที่เป็นลบๆหลายๆมันทำให้บดบังอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่มันชัดเจนหรือพลังงานที่ดีที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้คุณ you must you must let go คือปล่อยพลังงานบางอย่าง เรื่องราวที่เป็นพลังงานของความรู้สึก หรือการกระทำหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่ที่เป็นพลังงาน negative ลบๆออกไปนะคะ ทีนี้ไพ่ในนี้มาบอกอีกว่า close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the circumstance you currently find yourself in. คือขอให้คุณบอกตัวเองว่าคุณสมควรได้รับความรักที่ดี ทั้งความสุข ความสมหวัง ความสนุกสนาน ความร่าเริง ความอะไรก็ตามแต่ในเรื่องของความรัก ค้นหามันจากตัวคุณเองด้วย และหลาย ๆ อย่างก็จะมีอะไรที่ดีเข้ามา เพราะไพ่บอกว่า there is something better นะคะ ทีนี้ตรงนี้บอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นมีความความรักที่ดีอยู่แล้ว พลังงานตรงนี้บอกเลยว่าไพ่ความรักสวยมาก มีไพ่ True Love Engagement Romantic Feeling Past Life Relationship แต่ถ้าตรงนี้คือคนที่แบบว่าเออรอความรักหรือโสดหรือมีประเด็น ขอให้คุณบอกเลยว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่ได้อยู่กับฉันตลอดไป มันแค่ชั่วคราวเท่านั้น เพราะฉันมีพลังงาน True Love กับ Engagement รออยู่นะ ยังไงก็รับพลังงานบวกไปเยอะๆนะคะ ชาวธาตุไฟ ไพ่พลังงานสวยๆ มีให้คุณตรงนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดไลค์ก็ได้ให้รู้ว่าอยู่กับใครตรงนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวไข่จะเอาพลังงานบวกกลับมาให้อีกนะคะ รอติดตามนะคะทุกคน รักนะคะ บ๊ายบาย